โชคชะตาฟ้าลิขิต
เสียงปรบมือให้การต้อนรับ
ชีวิตเติบโต มา
นพรัตน์ไม้หอมครับ
เกิดเป็นชายถ้าไรวิชา จะเกิดมา กันทำไม
เพิ่งจะโตเป็นหนุ่ม
มีแต่มิตรมีแต่หมู่
ใช่
ไม่มีคู่ ไม่มีใคร สี่ห้องของหัวใจ ไม่มีใคร มาจับจอง
ยังไงเราก็ยังมีแฟนคลับ ตอนแรกกูนึกว่าจะคนไม่มีนะเนี่ย
สันทัดทุกท่าที เพลงกระบี่เพลงกระบอง เก่งกว่าใคร ไวแค่วคล่อง กึกก้องชื่อเกรียงไกล
ไปเดินหาห้องน้ำกันแล้วเพิ่งมาเนี่ย
โคตรจะไกลเลย
ไหว้ทุกท่านชาวสุพรรณบุรี
ครับผม
ให้โชคดีในปีใหม่
ครับผม
ผู้ชมทั้งหญิงชาย ท่านจงได้โชคด
ใคีรปรบมือดังๆงวดนี้ถูกหวยทุกคนครับ ร้อนเงินทั้งอู่ทองเหมือนกัน
ลิเกก็ร้อนเว้ย
อย่าเจ็บ และอย่าจน ให้ทุกคน จงมั่งมี ปรบมือให้ผมที
อีกทีครับ
จบคำนี้ อวยพรชัย
สาธุ
ลิเกคืนนี้ดีครบรถ
พี่
ถึงกำหนดหมดเวลาไป
เดี๋ยว เดี๋ยวที่ ไงมีธุระไงไปรับเบี้ยยังชีพกันสิ
ไอ้นั่น และได้ก็พร้อมจะกลับเลย
พอออกปุ๊บจะหมดเวลาตะพืช
เออ ออกมาก็จะเลิกเลยนะ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณร้อนใจนะพี่นะ
ครับผม
ไอ้ห่าแม่กูบอกให้มาอู่ทองไปทำที่อะไรอ่างทอง
เรามีเพื่อนร่วมสำนักนามว่ามินทรา
เออ ใช่
แต่ตอนนี้
มินทา
ทราบข่าวว่าไปได้ดิบได้ดีเป็นทหารอยู่ในวังหลวง
อ่า
แต่ก่อนที่เพื่อนจะไปเพื่อนสั่งไว้ถ้าหากว่าเรามีเรื่องเดือดร้อน
อือฮึ
หรืออยากจะเป็นทหารให้ไปหา
อ้าว
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราควรจะออกจากที่นี่
ไปที่จะอยู่ทำไมแล้วไปเถอะ ไปพร้อมกันเลย
วันนี้มึงนิ่งๆว่ะ
เออเล่นแม่มไปก่อน ให้เข้าที่ก่อน
เกิดมา
ไปก่อนไป
เป็นชาย
เป๊ะ เป๊ะ
ต้องก้าวตอบ
เป๊ะ เดี๋ยวรัวไทยถีบไปนู่น
นี่กูหัวหน้าเนี่ยหัวทีมเนี่ยวะเนี่ย
ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่หัวพ่อผมนี่ เกิดมาอะไรงานไหนงานนั้นเกิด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 ก็จะตายห่าอยู่แล้ว เปลี่ยนเพลงบ้างดิ
มันก็ต้องร้องเล่นตามล็อกนี่
เออก็เล่นอย่างนี้เขาถึงหาพรเทพพรทวีมาดู
ว้าว พรเทพก็ไปดู
ร้องมันแบบคลึกคลื้นเลยบรรยากาศเงียบๆอย่าง
อยากได้คึกคืน
คลึกคลื้นแล้วยังไงเขาไม่ให้เล่นในวัดไง
มึงร้องต่อด้วยได้ไหมฮะ
เขาไม่ให้เล่นข้างในถึงบางลง
ข้างในที่แคบไม่พอท่านผู้ชม
อ๋อ แล้วพอมาที่กว้างปุ๊บดูคนน้อยไปเลยนะเรา เอาแบบสนุกสนุกดิ
โอ้ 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 โอ้
จะดึกซะมั้ง
โอ้
ลุงนี้กูให้ร้องเกินเป็นชายก็ดีแล้ว
มึงไม่พักก็ลองจบไปแล้ว ไม่ได้นี่หว่านี่รับได้นะ
พอได้อยู่
เฮ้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  เอามือจับหน้าน้ำตาไหลตก
เอามือจับอกน้ำอกไหลนอง
เอามือจับท้องน้ำนองไหลรวย
เอามือเฮ้ยโอ้โหทำไมไปถึงกูมันร้องไปก่อนรวยอ่ะ
ไม่รู้ร้องต้องร้องให้ได้
ปีใหม่แล้วด้นสดๆเลย
มันจะ
มุกใหม่มุกใหม่ไม่มีใครรู้
ไปยากอะไรก่อนรวยไปก็น่าเกลียดนะเนี่ย ขออีกเที่ยวหนึ่งมา
เอามือจับหน้าน้ำตาไหล
เอามือจับอกน้ำอกไหลนอง
ตก เอามือจับท้องน้ำนองไหลรวย
โอ้โห
ร้องไม่ให้คนหมดเลย
เอามือจับถ้วยน้ำถ้วยไหลปี
อุ้ย โอ้โห
จับให้ดีจับให้ดีจับให้ดีนะกอลีนะ
เปลี่ยนกรได้ไหม
ไม่ได้มาแล้วก็ต้องไปเลย
ไม่ได้ร้องไม่ได้ ออกจากคณะกูไป
เอามือจับหน้าน้ำตาไหลตก
จับอกน้ำอกไหลนอง
เอามือจับท้องน้ำนองไหลรวย
เอามือจับถ้วยน้ำถ้วยไหลปี
อุ้ย
จับไปดีนะมึง
อย่าทำมือน่าเกลียดนะ
เอามือจับหวีหวีดังออดแอด
เอามือเขียน เอามือบีบ เอามือจับเป็นเฮียอะไรเนี่ย
มันก็ลุ้นไปกับมึงด้วยตอนแรปซะด้วย
ไปตกอกตกใจต่อเลยพี่เดี๋ยวร้องไง
เอามือจับหน้าน้ำตาไหลตก
มือจับอกน้ำอกไหลนอง
เอามือจับท้องน้ำนองไหลรวย
เอามือจับถ้วยน้ำถ้วยไร้ปี
เอามือจับหวีหวีดังออดเอด
เอามือจับแก๊สแก๊สเหม็นติดมือไปว่าแทบไม่รอด
ดีนะมึงเห็นถังแก๊สซะก่อนนะ